ค่ะสวัสดีค่ะจานนี้คืออะไรคะ
อ่าเป็นข้าวผัดน้ำพริกเผาปูค่ะ
ค่ะ
ปูเราจะใช้ส่วนของเนื้อกล้ามอ่อนที่ไม่มีก้างแข็งๆข้างในเลยเวลาลูกค้าทานจะได้รู้สึกแบบว่าอร่อยแล้วไม่มีอะไรมาติดติดคออย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ถัดไปนะคะมีเครื่องดื่มและขนมมานำเสนอนะคะ
ค่ะเครื่องดื่มอันนี้เป็นกาอ่ากาแฟอเมริกาโน่ช่อดอกมะพร้าวน้ำช่อค่ะใส
ค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะ
healthy นี่ต้องขอแนะนำเลยค่ะเพราะว่าเป็นความหวานที่เราได้จากธรรมชาติจริงๆจากน้ำช่อดอกมะพร้าวไม่ได้ใส่ไซรัปอะไรลงไปเพิ่มเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วแก้วถัดมาแล้วคะ
ค่ะแก้วถัดมาจะเป็น เอ่อโกโก้มิ้นท์ค่ะ
ค่ะแล้ว
จะสดชื่นโกโก้นี่เข้มข้นมิ้นท์นี่ทำให้เรารู้สึกสดชื่นนะคะ
ค่ะแล้วอันนี้ล่ะคะ
ค่ะขนมอันนี้เป็นบราวนี่ช็อกโกแลตลาวาค่ะ
ค่ะ
ตรงกลางนี่เป็นซอสช็อกโกแลตลาวาที่ทำเองขนมจะเป็น homemade ทั้งหมดเลยค่ะ
ค่ะอันนี้เป็น
อันนี้เป็นบราวนี่เหมือนกันค่ะแต่ท็อปปิ้งด้วยของน่ารักน่ารักนิดนึงค่ะ
ค่ะอันนี้ค่ะ
อันนี้เป็น กล้วยเค้กกล้วยหอม choc chip ค่ะ
ค่ะ
ส่วนอันนี้ก็เป็น แซนด์วิชน้ำสลัดหมูหยอง น้ำสลัดเป็นสูตรของคุณย่าตั้งแต่สมัยคุณย่าเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอามาทำใหม่อันนี้เป็นคอนเฟลกค่ะ
แล้ว ค่ะ
คอนเฟลกอันนี้กรอบอร่อย
ค่ะ
ท็อปปิ้งด้วยมีพวกธัญพืชทั้งหลายนะคะแอลมอนด์
ค่ะ ค่ะ
เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ
ค่ะ อันนี้คือ
อันนี้เป็นปังเนยหนึบนมฮอกไกโดค่ะ
ค่ะ ค่ะร้านอยู่ที่ไหนคะชื่อร้าน
ร้าน ชื่อร้าน Neni Cafe' ค่ะ
ค่ะ
อยู่ที่ถนนศรีราชานครแปดค่ะ
เปิดร้านกี่โมงถึงกี่โมงคะ
เปิดเก้าโมงถึงห้าโมงครึ่งค่ะ
ค่ะทุกวันไหมคะ
ทุกวันค่ะ ยังไม่มีวันหยุดนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ